ครับสวัสดีครับเพื่อนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องขยายเครื่องนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ มีที่เสียบไมค์เยอะแยะเลย มีคอเลเซอร์ มีไซเรน มี S1 S2 S3 อะไรเยอะแยะเลยทีเดียวเชียวนะครับ เนี่ยมันคือเครื่องขยาย แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีเสียงดังนะครับ มันไม่ดังนะเพื่อนนะมันไม่ดังเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ เครื่องขยายเครื่องนี้นะครับ มันต้องสุดยอดแน่ๆเลยนะเพื่อนนะ แม่อะไรเนี่ย มาดูกันนะครับไอ้นี้มันไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นแบบนี้ ไม่มีจอไม่มีอะไรเลย นะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะฮะ แกะฝาหลังออกมานะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ มีหม้อแปลงอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้คือลายแม่นะเพื่อนนะ ตัวนี้คือลายแม่ ตัวนี้คือภาคขยายเสียงนะเพื่อนนะ ภาคขยายเสียง ในส่วนนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของปรีไมค์นะครับ เพราะว่าวอลลุ่มไมค์เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ มีแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ อาการเสียงไม่ดังนะฮะเดี๋ยวเรามาค้นหาจุดเสียแล้วก็ มาดูว่ามันอะไรมันจะเสียกันแน่นะฮะ เดี๋ยวต้องหมุนด้านนี้มาดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันเป็นแบบนี้นะนี่คือภาคขยายเสียงนะครับนะเพื่อนนะภาคขยายมีรีเลย์ด้วย รีเลย์ตัวนี้เอาไว้ตัดการทำงานเวลาที่ ทรานซิสเตอร์ output มันช็อตนะพอทรานซิสเตอร์ output มันช็อตแล้วปุ๊บมันจะมีไฟ DC ออกไป นะครับก็จะตัดการทำงานตรงนั้น รีเลย์ตัวนี้ทำหน้าที่ 2 อย่างหนึ่งเวลาเปิดเครื่องใหม่ให้มันหน่วงเวลานะเพราะว่ามันจะมีสัญญาณ peak ออกไปหาลำโพงดังปุ๊บบับเนี่ยนะ รีเลย์ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานตัวนั้นไป แล้วก็ต่อมาเวลาปิดเครื่องปุ๊บรีเลย์ตัวนี้ก็จะ ปล่อยหน้าสัมผัส ก็จะไม่มีเสียงตุ๊บตับออกลำโพงเช่นกันนี่หนึ่งอย่างและทำหน้าที่ป้องกันลำโพงของต่อมาก็คือ ถ้าเกิดว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันช็อตพอช็อตแล้วปุ๊บมีไฟ DC ออกไปทำให้ลำโพงมีปัญหาหรืออุปกรณ์อื่น ซึ่งมันต่ออยู่ก่อนลำโพงเนี่ย ในที่นี้ก็คือหม้อแปลงนะครับ มันจะมีหม้อแปลงลายแม่อยู่หนึ่งตัวนะฮะ มันก็จะไม่สร้างปัญหาให้จุดนั้นนะครับ รีเลย์ทำหน้าที่สองอย่างเลยอ่ะต่อมานะฮะเครื่องขยายเสียงเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ดังเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ ผมไม่เคยซ่อมนะฮะมันก็เลยจำเป็นต้องวิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์การทำงานของไอ้เครื่อง ภาคขยายเครื่องนี้นะครับ ว่าภาคขยายเครื่องนี้เราจะมีวิธีการเช็คการตรวจซ่อมยังไง ในกรณีที่เราไม่ได้ รู้มาก่อนว่าเราจะซ่อมแบบไหน เราไม่ได้เรียนมา เราไม่ได้เคยศึกษามัน เราก็มาศึกษาในวันนี้แหละนะครับ คือผมก็เหมือนกัน ผมก็เป็นแบบนั้นเลยเนี่ย คือการเรียนเนี่ยเกี่ยวกับการซ่อมอิเล็กทรอนิกส์การเรียนนะการเรียนจะเป็นแบบนี้ การเรียนนะ ถ้าเกิดว่าเรียนเนี่ยมันจะมีภาคขยายเสียง ตอนเรียนนะมันจะมีสัญญาณ Input เข้ามา Input เข้ามา Preamp Preamp แล้วก็ Volume เพื่อเร่งเสียงตรงเนี้ย preamp pre-tone pre-tone แล้วก็ขยาย แล้วก็ออกลำโพง นะครับเป็นแบบนี้นะเวลาเรียนนะครับ ตอนเรียนนะ สัญญาณเข้ามาจากแหล่งกำเนิดเสียงใดๆ CD VCD อะไรก็ว่ากันไปมาเข้า preamp preamp แล้วก็มา pre-tone pre-tone preamp อาจจะเป็นตัวเดียวกันแล้วก็มันจะมี volume แล้วก็มีภาคขยายเสียงแล้วก็ออกลำโพงไปนี่คือตอนเรียน แต่เวลาตอนทำงานเวลาซ่อมไม่ใช่เราก็ต้องเช็คนี่ตอนเรียนเดินหน้าแบบนี้แต่ว่าตอนซ่อมมันจะต้องไล่กลับคืนข้างหลังมาแบบนี้นะเพื่อน ตัวหนังสืออ่านไม่ได้นี่ถูกต้องแล้วนะครับ <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะฮะ ช่างคนไหนนะครับเขียนตัวหนังสือสวยจบเลยนะครับไม่ใช่ช่างนะไปเป็นอะไรวะไปเป็น อะไรเขาเรียกอะไร ไปเป็น เขาเรียกอะไรวะ นักอักษรนะเขาเรียกอะไร ช่างมันเป็นแบบนี้นะ ต้องเตะเขาโกเจ้าของซะก่อนนะครับตัวหนังสืออ่านไม่ได้นี่หมายความว่าคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมแล้วเนี่ยสมองไปก่อนตัวหนังสือไม่สนใจอ่านได้โอเค ออกโตวะ อ่ะโอเคนะครับเรารู้แล้วนะครับการทำงานมันจะเป็นแบบนั้นนะ ไปเร็วเว้ยต้องไล่ขึ้นมานะครับจากลำโพงมาขยายจากขยายกลับมา volume จาก volume กลับมา preamp การเป็นช่างซ่อมมันไล่ย้อนหลังกลับมาแบบนี้นะเพื่อนนะ ทีนี้เครื่องขยายเครื่องนี้ภาคจ่ายไฟคงไม่ต้องเช็คเพราะอะไรครับเพราะเปิดแล้วมีไฟขึ้นมา ทีนี้เราก็ทำการนะเวลาตรวจเช็คเนี่ยเราก็ต้องเสียบปลั๊กไฟก่อน ปลั๊กไฟอยู่ไหนวะเนี่ย เราก็เอาปลั๊กไฟมาเสียบนะเพื่อนนะ ต่อลำโพงให้เรียบร้อย เสียบเปิดสวิตช์ ไม่เห็นมีไฟเข้าเลยอ๋อมีไฟเข้าแล้วมีเสียงรีเลย์ดูดนะฮะ เพื่อนฟังนะ มีเสียงตุ๊บตับออกลำโพงนะฮะฟังนะครับถ้ามีเสียงรีเลย์ดูดถือว่าไฟมาแล้วนะไฟมาจนถึงขั้นว่ารีเลย์ดูดแล้วภาคขยายทำงานแล้วภาคขยายไม่ผิดพลาดแล้วเนื่องจากว่ารีเลย์ดูดไง รีเลย์มันดูดแล้วฟัง รีเลย์ดูดนะเสียงดังแคลกนะครับทีนี้ทำอะไรต่อฮะทีนี้จิ้มเลยครับจิ้มไหนครับไม่รู้เหมือนกันจิ้มไปมั่ว จิ้มที่ C coupling มันสิ C coupling มัน C coupling คือพวกไหนคือพวกนี้ C coupling อ่ะ C coupling อะไรต่างๆจิ้มดูตัวไหนมันดังดังแล้วนี่เห็นไหม เนี่ยดังแล้วเนี่ยจิ้มมั่วไปเลยก็ได้จิ้มบนหัวมาเนี่ยมั่วเลย นี่ดังแล้วเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงบืดบืดแบบนี้นะเพื่อนนะ ในส่วนของภาคขยาย มันทำงานแล้วเพราะว่ามันมีไฟ AC เกิดขึ้นมาที่ตัวมนุษย์เราเนี่ยมันเกิดการ induce เกิดการชักนำจาก AC 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์มันชักนำมันผ่านอากาศมามันชักนำผ่านสายผ่านอะไรพวกนี้แล้วชักนำเข้ามาที่ตัวคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่ลำโพงใหญ่สักหน่อยนะมีลำโพงซับวูเฟอร์ต่อมันถึงจะได้ยินนะเพื่อนนะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจวดจ้าแล้วถือว่าภาคขยายทำงานแล้วพอภาคขยายทำงานแล้วไม่ต้องไปทำอะไรกันภาคขยายไงไล่ต่อมา connect อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเขียนว่าอะไรเนี่ยAN 1 A อะไรน่าจะเป็นตำแหน่งของแจ็คลองจิ้มดูสิ ดังแล้วเนี่ย พอดังแล้วจิ้มต่อมาอีก ไม่ดังตัวนี้สายกาวไม่ดังแน่ๆมันไปไหนล่ะสายเส้นนี้เนี่ย สายเส้นนี้ตามดูดิ โอ้มันมา volume เนี่ยมันมา volume อ่ะ โอเคนี่คือตำแหน่ง volume master ก็คือเร่งตัวนี้มันจะควบคุมหมดเลยดู จิ้มขา2 volume นะ มีเสียงจิ้มขา3 volume สิ ไม่มีเสียง มันขาดแล้ว volume นะ โอเคนะ volume ตัวนี้ขาดแล้ว รู้แล้วว่าเป็น volume ขาดเดี๋ยวต่อสัญญาณ input เข้ามาทางด้าน input แล้วมาลองดูเอาเสียงเพลงมาก่อน ทีนี้เราก็ต่อเสียงมานะครับต่อเสียงเข้ามานะนี่คือตำแหน่งของ volume นะเพื่อนทำแบบนี้เลย เพื่อนทำแบบนี้ มิเตอร์ นิ้วมือจิ้มเข้าไป เห็นไหมดังแล้วมาขา3เห็นไหมดูนะ ไม่เห็นดังเลยเนี่ย ทีนี้มิเตอร์ตั้งตรงไหนก็ตั้งไปเถอะตั้งคูณ2ไม่ใช่ 2.5 DC ตั้งเป็นมิลลิแอมมันจะมี R อยู่ในนี้แล้วมันก็จะต่อผ่านมิเตอร์เหมือนมิเตอร์นี่เป็น jumper ดู โอเคแสดงว่า volume ขาดจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพิจารณาการเปลี่ยน volume ซะนะครับแบบนี้นะเห็นไหมครับเพื่อน มันน่าจะง่ายนะครับทีนี้เราก็ปฏิบัติงานโดยการแกะ แล้วก็ทำการเปลี่ยน volume มาดูว่า volume ตัวนี้มันขาดจริงหรือเปล่านะ มาเป็นแบบนี้นะเพื่อนแกะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยผมจะดู volume ตัวนี้ถ้าจะดู volume ตัวนี้ดูง่ายไม่ต้องไปแกะออกมาทั้งแผ่นก็ได้เพราะว่าเราแกะหน้ามันออกมาพอแกะหน้าออกมาแล้วปุ๊บบัดกรีตรงนี้ได้เห็นไหม นี่คือแท่นเครื่องมันไม่มีอะไรบังแล้วขามันอยู่ตรงนี้เราก็แกะ volume ตัวนี้ออกมาได้เลยไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับสบายดวกเป็นดวกนะเพื่อนนะ ทีนี้ผมก็จะทำการถอด volume ตัวนี้ออกมา volume ตัวนี้มันเสียแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวถอดออกมาดู แล้วก็เป็น volume แบบนี้บางคนบอกว่า volume แบบนี้มันหายากมันก็หายากจริงแหละยุคนี้กับยุคก่อนเนี่ยตอนที่เขาผลิตเครื่องนี้มันคงจะหลายปีแล้วล่ะก็คงจะหาลำบากอย่างแน่นอนเราก็มี volume ที่เราพอมีอยู่ volume ที่เราพอมีอยู่มันก็เป็น volume แบบสามขาทั่วไปแบบเนี้ย ก็ได้คือเก่านะครับนะ อ้าวแต่ว่าจะใส่เวลาใส่เนี่ยก็ต้องต่อขาขึ้นมาถ้าทำแบบนี้ได้ทำได้ไหม มันตรงกันไหมถ้ามันตรงใส่ได้เลยแต่ถ้ามันไม่ตรงแหละทีนี้เนี่ยถ้ามันไม่ตรงความสูงของมันไม่ได้มันก็จะเกิดปัญหาว่าเวลาเราประกอบเข้ามาในส่วนของหน้าปัดตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทดสอบดูนะ ทดสอบแบบไหนทดสอบแบบว่าเอาลองมาตั้งๆตรงนี้ลองบัดกรีสักขาหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ลองดูใส่แล้วมันจะขันน็อตได้ไหมจุดยึดจุดอะไรมันจะได้หรือเปล่าถ้ามันตรงกันก็ดีเราแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงต่อสายแล้วดำเนินการนะ ต่อสายขึ้นมาแล้วปุ๊บเอามาลองใส่มาขันดูนะเนี่ยแบบเนี้ยลองดูก่อน จะเป็นยังไง ทำการได้เสียบลงไปแล้วบัดกรีไว้ขาเดียวพอถ้ามันไม่ได้ขี้เกียจถอดแต่ท่านได้ก็ค่อยประกอบเข้าไป เนี่ยก็เอามาใส่ลองดูแบบนี้นะครับเอามาใส่ลองดูแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะออกมาได้ไหมน่าเห็นไหมออกมาได้ไม่มีปัญหาใดๆเลยตรงเป๊ะมันสุดยอดมากทีนี้เราก็ดำเนินการใส่เข้าไป ทีนี้มีแผนว่าจะเปลี่ยนวอลลุ่มออก2ตัวเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็จะหมุนบ่อยเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เป็นสัญญาณที่สัญญาณ AUX เข้ามา มันจะเข้ามาตรงนี้พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมันจะหมุนบ่อยแล้วมันก็จะขาดในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วในกรณีที่ยังไม่ขาดก็จะเปลี่ยนออกไปเลยตัวนี้เพราะว่าอีกไม่นานก็คงจะขาดอย่างแน่นอนก็เลยจำเป็นที่ต้องดำเนินการเปลี่ยนออก2ตัว การเปลี่ยนออก2ตัววอลลุ่มมันมีขากาวอยู่ตรงนี้แล้วแท่นตัวนี้เป็นแท่นพลาสติกใช่ไหมแท่นพลาสติกแน่นอนอยู่แล้วมันไม่ชิวสัญญาณฉะนั้นแล้วเราก็ต้องต่อสัญญาณ ต่อสายไฟเพื่อเป็นกาวให้กับวอลลุ่มมีแค่นั้นถอดวอลลุ่มตัวนี้ออกจะเปลี่ยนเหมือนกันเลย ต่อกาวนะครับโดยการใช้สายไฟนะครับ สายไฟ ผมก็ทำการเอามาปอกแบบนี้เลยครับปอกเปลือกนอกมันออกนะเพื่อนนะ แล้วก็จะทำการ บัดกรีนะครับ เพื่อที่จะลงกาวให้วอลลุ่มนะเพื่อนนะนี่เลยนะครับ กีเลย แบบนี้ ถ้าหากเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้การนะครับมันจะมีเสียงจีเสียงจี๊ดจี๊ดจอดนะครับนะ ไม่ได้การนะครับต้องทำนะครับนะ เพราะว่าตัวเดิมมันมีขาที่ลงกาวไปที่เรียบร้อยนะครับนี่ขาแบบนี้ลงกาวไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัวที่เรามาใส่ใหม่ไม่มีแบบนี้ แล้วก็หน้าเครื่องนี่เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติก แบบนี้เองนะครับนะครับทีนี้ก็จะทำการทดสอบแล้วนะครับนะ ว่ามีแดดส่องด้วย <laughs> โอเคนะครับนี่วอลลุ่มอยู่ตรงนี้ นี่ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ รอเสียงรีเลย์ ใช้งานได้นะครับ volume เสียนะครับ เปลี่ยน volume ออก2ตัวก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเพื่อนนะ แต่ทีนี้มันก็คงจะต้องเป็นประกอบนะครับ การประกอบก็คงจะเหลือเวลาอีกไม่มาก นะ <laughs> ครับ ก็คงจะเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องขยายเสียงเครื่องนี้นะครับ แม่มันสุดยอดจริงๆนะครับในการเปลี่ยน volume แบบขั้นเทพเลยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปหาแบบเดิมก็ได้นะ ใกล้เคียงกันก็ใส่เข้าไปนะครับได้เลย เนื่องจากว่าการหา volume แบบเดิมก็คงจะลำบากอยู่นะครับ volume ตัวนี้ก็ใช้งานได้แจ๋วเหมือนกันนะครับนะ มันสุดยอดมากนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ